ชาติแล้วเล่นในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับตามเวลาของที่อังกฤษแต่ว่าวันนี้เนี่ยเล่นบ่ายสองซึ่ง บ่ายสองเนี่ยโอ้โหก็ไม่เบานะฮะอากาศนะครับแล้วก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับในเกมนี้เข้ามาแล้วก็พิมพ์เข้ามาเลยนะฮะรับชมอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับรับชมอยู่ที่ไหนอย่างไรก็เข้ามานะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่เดี๋ยวไปพร้อมๆกันแป๊ะเดียวนะฮะ แป๊ะเดียวแป๊ะนึง มาตามสัญญา <laughs> มา โอเค โอเคนะครับก็ตามที่บอกไว้เมื่อกลางวันนะครับว่าจะไลฟ์ในวันนี้เนื่องจากว่าวันนี้โดยปกติเนี่ยผมไลฟ์ฤดูกาลก่อนๆผมไลฟ์นะแต่ว่าฤดูกาลนี้อย่างที่บอกครับว่ามันติดงานนะครับตามที่ทำงานต่างๆนะครับแล้วก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้ไลฟ์หลังเกมพอดีว่าวันนี้ เมื่อวานนี้หนักหน่วงไปแล้วนะครับกับการทำงานวันนี้เนี่ย มาเจอกันในหลังเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะทาง ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกันนะครับ อยู่บนภูกันครับต่อจากนี้นั่นแน่นะครับซ่าเข้ามาเลยใครเนี่ยพี่วีรชัยนะสวัสดีครับเสียดายลูก 3-1 ไม่ต้องเสียดายครับชนะไปแล้วนะครับลุ้นแทบแย่เป็นปกติครับพี่จรูนนะดูลิเวอร์พูลไม่ลุ้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับปีหน้าลุ้นหนักกว่านี้แน่นอนครับแล้วก็ผลจะไม่จบงี้ด้วยรับรอง <laughs> ไม่ว่าใครจะมาครับโอ้แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับพี่บีราตรีจ้ะนะครับยังไม่ทันเริ่มเลยราตรีสวัสดิ์ไปแล้วนะครับ ลุ้นเหนื่อยจากพี่พนรัตน์นะครับ สวัสดีพี่บีจากพี่เรืองศักดิ์สวัสดีจ้าจากฮอลแลนด์นะครับจากพี่อ๋อพี่หมูหวานใช่นี่แฟนประจำของเรามีอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นประเทศที่ผมมีความใฝ่ฝันมากนะครับว่าผมจะไปอีกหลังที่เคยไปครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณสัก วันหนึ่งไม่ได้ค้างด้วยครับแล้วก็ต้องกลับนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับมาแล้วสวัสดีจานลุ้นเหนื่อยพี่บีไลฟ์ถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ คงไม่ครับพี่กิตภูมิเดี๋ยวคู่อาร์เซนอลเขาก็จะลงสนามกันแล้วนะครับ ดีครับอาจารย์จัดไอเดวิดคูดได้ที <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะฮะบุคคลคนนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้จริงๆนะครับถ้าบังไม่มีสกอร์วันนี้ว่าโดนด่ายับเขาโชคดีครับ ซาร่าฟังภาษาไทยไม่ออกนะครับไม่ต้องไปด่าหรอกนะฮะสบายใจแล้วก็สวัสดีครับพรุ่งนี้ถูกหวยกันเยี่ยมนะฮะ Good evening teacher นะครับthank you sit down น้องมีนสตาร์นะครับเอาละมา โอเค ก็ ทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วนะครับเหมือนพร้อมแล้วนะฮะเพราะว่าพอแตะเลข3นี่เราก็ไปได้เลยโอเคครับ อ้าวเรามาหลังเกมกันหน่อยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเมื่อ ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ ท่านผู้ชมครับเกมที่สนามแอนฟิลด์จบไปลิเวอร์พูลเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน2-1นะครับด้วยสถานการณ์ที่พลิกกลับมาแล้วก็เอาชนะได้สำเร็จหลังที่เสียประตูเร็วเลยนะครับเพียงแค่80วินาทีเศษๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการเสียประตูเร็วเป็นครั้งที่2นะฮะก่อนหน้านี้เคยโดนแฮร์รี่เคนเนี่ยยิงไว้เร็วกว่านี้ ลิเวอร์พูลเจอไบรตันวันนี้เราเห็นการจัดทัพตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่า ลิเวอร์พูล เลือกแบบไหนที่ลงเล่นก็ถือว่าเต็มสูบเข้าไปทุกขณะนะครับเพียงแต่ว่ากองหลังทั้ง3คนและผู้รักษาประตูนั่นหมายถึง5ตำแหน่งแรกในลิเวอร์พูลมีตัวจริงคนเดียว นั่นก็คือเฟอร์จิล ฟานไดค์ ที่เหลือเป็นตัวสำรองหมดนะครับ แล้ว จงภูมิใจและดีใจซะเถิดฮะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลว่าเฮ้ย ด้วยตัวผู้เล่นที่สำรองมากขนาดนี้ คุณยังขึ้นไปอยู่ท็อปพรีเมียร์ลีกซึ่งก็เราไม่รู้หรอกว่าหลังจบเกมในค่ำคืนวันนี้จะเป็นอย่างไรแต่นี่คือการทำหน้าที่ของคุณสำเร็จนะครับลิเวอร์พูลใช้จาเรล ควอนซ่าเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับเฟอร์จิล ฟานไดค์นี่ก็สำรองแน่เป็นเบอร์3ด้วยเพราะว่าเบอร์1มันคือเชลมาติปเบอร์2อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับแล้วก็3เนี่ยจริงๆก็คือเขาเพราะว่าโจโกเมสก็มาแทนที่โกเมสก็เป็นตัวเลือกที่3แต่ปีนี้กลายเป็นตัวเลือกตามจุดต่างๆนะครับถามว่าโกเมสเป็นประเภทไหนก็เหมือนกับทั่วไปที่เขาเรียกกันความชั่วไม่ค่อยมีความดีไม่ค่อยปรากฏก็แบบนั้นนะครับแกก็เล่นเรื่อยๆมาเรียงๆนกบินเฉียงมาทั้งหมู่ขณะเดียวกันคานอร์แบดลี่ก็ได้เล่นแบ็คขวาเนื่องจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นยังซ้อมไม่ได้ ส่วนมิดฟิลด์วัตารุเอนโดนะครับโดมินิกโซโบสไล แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับซึ่งผมเลือกแม็กอลิสเตอร์เป็น man of the match เดี๋ยวลืมพูดก่อนเลย ไม่มีใครเกินจริงๆวันนี้นะครับแล้วก็แนวรุกโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวินนูนเยสและหลุยส์ดีอาซขณะเดียวกันนะฮะทางฝั่งของไบรตันเนี่ย คือ line up แรกทาง BBC นะอ่านเหมือนกันว่าเป็นการยืนหลัง3ของฟานเฮก ดังแล้วก็เฟลแมน แต่แล้วก็มิดฟิลด์ก็มันเหมือนกับเล่น 3-4-2-1 ผมไม่รู้ว่า เขาคิดอะไรสำหรับตัวของเดแชบี้แต่นี่มันคือแผนที่ผมว่าแสบนะโดยปกติเนี่ยเดแชบี้คุมทีมในฤดูกาลนี้แผนมีหน้าเดียวเลยก็คือ 4 4 2 3 1 หรือไม่ก็ 4-3-3 นะครับเล่นอยู่หน้าเดียวแหละครับแต่ว่าทำไปมาวันนี้เนี่ย ลงมาปักแรกเนี่ยเหมือน3แต่พอเล่นไปจริงๆแล้วเหมือน line four ครับแต่ข้างหน้าจะเล่นหน้าคู่ก็คือ 5-3-2 เลยนะครับคือแทบจะเป็นแผนแบบ แผนโบราณ standard นะครับเพื่อแพ็คแน่นแต่สิ่งหนึ่งก็คืออย่างเฟลแมนเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็ค แล้วก็เซนเตอร์ในระบบกองหลัง3เพราะนั้นมันคือการยืดหยุ่นในสถานการณ์นะครับ คือพูดง่ายๆครับว่านี่คือหนึ่งในแคนดิเดต ที่จะมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ แต่ไม่ใช่ตัวแทนเยอร์เกนคล็อปนะผมทุกไลฟ์ผมจะย้ำคำนี้ว่า2เรื่องนี้เท่านั้นนะฮะ1ลิเวอร์พูลกำลังหาผู้จัดการทีมคนใหม่ 2ไม่ใช่หาใครมาแทนที่ของเยอร์เกนคล็อปเพราะเยอร์เกนคล็อปแทนไม่ได้นะครับหาคนแทนไม่ได้เหมือนสตีเวนเจอร์ราร์ดเลยครับคงหาที่คนแทนไม่ได้นี่คือเดอะแชบี้ก็เท่ากับว่าวันนี้เดอะแชบี้ได้โชว์ของใครว่าเป็นยังไงมั่งใครเห็นเดอะแชบี้เป็นยังไงบ้างก็ เหมาะไหมในการคุมลิเวอร์พูลแต่ว่าก่อนหน้านี้เพื่อนผมหลายคนเนี่ยมาถึงบอกเลยบอกว่าโทษนะฮะกูไม่เอา <laughs> คือมึงไม่เอากูก็ไม่รู้เพราะว่ากูไม่ได้เป็นคนเลือก <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่านี่คือ หนึ่งในแคนดิเดตและเป็น1ใน3ครับ เต็งหนึ่งตอนนี้ก็คือรูเบนอโมริม เต็ง2ก็คือโรเบโตเดแซบี้แล้วก็เต็ง3ชาเบียลองโซนะครับยังอยู่ในเต็งนะอลองโซแม้ว่าเขาจะยืนยันว่าเขาจะเล่นที่จะคุมทีมเล่นต่อที่เลเวอร์คูเซน เต็ง4ตอนนี้ยูเลียนนาเกิลสมันนะครับ และเต็ง5วันนี้ น่าจะตื่นเต้นดีเพราะชื่อนี่เสียบขึ้นมาอย่างแรง คือเต็ง5มันมีประมาณ10คนนะครับแต่หนึ่งนี่ที่กระโดดขึ้นมาอยู่ต้องบอกว่าอยู่ใน top 10 แล้วกันอยู่ใน top 10 คือฮันซี่ฟลิกวันนี้มีชื่อเข้ามานะครับอ่ะทีนี้เรามาดู ในเนื้อหาของเกมผมคงจะไม่ไล่ไทม์ไลน์นะครับผมจะไม่ไล่ไทม์ไลน์แต่หยิบจับประเด็นแล้วก็ตัวเลขมาคือเกมนี้จริงๆแล้วโดนเร็ว เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับคือในช่วงที่โดนเร็วเนี่ยผมยังซื้อหอยทอดอยู่เลยข้างนอก <laughs> กับผัดไทยกำลังดูอยู่ปุ๊บ โดนแล้วนะครับ คนผัดเนี่ยพลผัดเนี่ยนะฮะก็เป็นรุ่นใหญ่ แกเห็นผมที่แรกแกก็ยิ้มแต่แรกแล้วสักพัก พอแก เหมือนกับแกเห็นอากับกิริยาหรือแกคงไม่รู้แกก็บอกว่าแหมคืนนี้เนี่ยหงจะบินไหมครับพี่บีแกอ่อนกว่าพ่อผมหน้าประมาณ3ปีอ่ะแกน่าจะ75แล้วนะครับโอ้เรียกพี่บีเกือบสาวกันแล้ว <laughs> แก่ <laughs> ป๋านะฮะผมว่า โดนแล้วครับพี่แก <laughs> ดีนะหอยทอดยังใส่น้ำจิ้มมาแล้วก็ไม่ไหม้นะครับก็ โดนมาแล้วก็โดนก่อนดานิเอลเวลเบกมหาเทพเวลเบกเนี่ยยิงทีม top six 15 ลูกแล้วนะครับโอ้โหเบาที่ไหนอะนะครับเป็นอดีตนักบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ไปอยู่อาร์เซนอลนะครับ บางคนก็จะบอกว่า one arrest always Arsenal หรือ one arrest always United ก็แล้วแต่แต่ว่าเขาทำประตูถือว่าสำคัญแต่ว่า4ใน15 ลูกที่เขายิงได้มากที่สุดคือยิงแมนยูนะครับคือยิงแมนยูสำหรับดานิเอลเวลเบก แต่จากนั้นเนี่ยท่านก็คงเห็นนะครับวันนี้ถ้าเราดูกันแบบว่าคือแน่นอนเราอาจจะดูฟุตบอลแล้วเราหัวร้อนอยู่ใช่ไหมฮะหลายคนหัวร้อนแต่ถ้าดูแล้วก็เยือกเย็นเอาน้ำเย็นเข้าลูบหน่อยนึงเอาหอยทอดมากระแทกปากนะฮะ นู่นนั่นนี่มันอาจจะเบาลง สิ่งที่ได้เห็นก็คือวันนี้เดวิดคูด กวนเบอร์47อีกแล้วนะครับเราคงได้เห็น35นาทีแรกนี่คือผู้ตัดสินที่แย่ที่สุดคนหนึ่งนะฮะในการตัดสิน ลิเวอร์พูลแหละแต่นั่นก็คือเรื่องผู้ตัดสินแต่หลังจากนั้นเขาโอเคนะในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้ลิเวอร์พูลเล่นดี แต่ปิดไม่ลงเองนะครับ แล้วการที่โดนรับลึกแล้วลิเวอร์พูลค่อยๆเล่นวันนี้เราจะสังเกตว่าบอลลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างจะเนิบๆนิดหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เนิบๆเนี่ยผมว่าแฟนบอล คงจะเพิ่งเห็นมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เอง ไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆเขมือบกินจากเดิมเคยบุกแหลกเคยเข้าไปขยี้เหมือนพวกเสือชีต้าแต่ครั้งนี้ค่อยๆกินเหมือนงูเหลือมงูหลาม ก็คือเกาหลีใต้ที่เจอไทยครับ เราเห็นใช่ไหมฮะว่าวันนั้นเกาหลีใต้ใครบอกว่าเกาหลีใต้เพสเนี่ยแสดงว่าคุณดูบอลคุณมีปัญหาแล้วนะครับเกาหลีใต้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ มันก็เตะไปเรื่อยเมื่อยมันก็หยุดเหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยไปมันเรื่อยนะครับ เครื่องมันอาจจะ ปกติมันต้องอย่างนี้นะ แต่ว่าวันนี้มันค่อยๆไปค่อยๆไปสร้างสรรค์โอกาสดีแต่ว่าวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นวันที่โมฮาเหม็ดซาลาห์ อาจจะคลำเป้าไม่เจอจริงๆแล้วแกจับ ระหว่างขาแกก็เจอแล้วนะฮะการคลำเป้าแต่วันนี้เนี่ยกว่าจะคลำเป้าได้เหนื่อยหน่อยนะฮะจนกระทั่งได้ประตูตีเสมอของดีอาร์สข้อหนึ่งวันนี้นะครับ ถ้าจะมองแล้วก็มองกันที่แผนการเล่นของลิเวอร์พูลก็คืออยู่ในแนวแบบเดิม 4-3-3 แล้วก็ข้างหน้าวิ่งwalk away ของใครของมัน ในครึ่งแรกตาม mark แต่ในครึ่งหลังมีการสลับ ซาร่าเข้าไปซาร่าเนี่ยยังอยู่ขวาก่อนนะ แต่ว่าสลับดีอาร์สข้างในนูนเยสออกนอกแล้วจากนั้นเนี่ยมีสลับซาร่าอยู่ด้านใน ดีอาร์สออกขวามาจนกระทั่งเอาฮาเวียร์เลียดเนี่ยลงมาแล้วปรับดีอาร์ปรับ ซาร่าเนี่ยไปยืนเป้านะครับข้อหนึ่งที่เราสังเกตได้เห็นก็คือว่า ลิเวอร์พูลในขณะที่กำลังปรับการยืนตำแหน่งของกองหน้าเนี่ยทางไบรตัน ไม่ได้ปรับอะไร เขาเล่น 3-5-2 ในส่วนของเขาและบางทีเล่นหน้ากระดานเพื่อซ้อนกันนะครับหน้ากระดาน 4-2 แล้วสิ่งสำคัญก็คือตัวที่เป็นกองหน้าของเขาเนี่ยทั้งโมเดอร์ที่ถูกขยับเข้ามาหลายครั้งนะฮะเหมือนคู่กับเวลเบกเนี่ยกระจายออกเพื่อปิดในทางกว้างทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเร่งไม่ได้เพราะปกติลิเวอร์พูลก็คือเร่งทางกว้างนะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดมาได้จนนี้จนกระทั่งผมว่าประตูที่ได้ 2-1 เนี่ย สวยงามมากนะครับเป็นการเล่นอย่างเยือกเย็นแล้วค่อยๆผ่องถ่ายเข้าไปจนกระทั่งค่อยๆเจาะในพื้นที่ที่รอจนคู่ต่อสู้เนี่ย ยืนคือจริงๆไบรตันไม่ได้ยืนผิดตำแหน่งนะครับแต่ยืนขาตายกันหมดแล้วเพราะว่าในจังหวะนั้นมันเคาะแล้วก็รอจังหวะอยู่นานแล้วก็เยือกเย็น ทั้งวิธีการเยือกเย็นทั้งอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ แล้วมาถึงตรงนั้นเนี่ยซาร่ายิงโอ้โหประตูเท่าบ้านมันต้องเข้านะครับมันต้องเข้า เกมนี้ ดีอาร์สโดดเด่น เล่นได้อย่างโดดเด่นหวือหวานะครับเล่นได้อย่างโดดเด่นหวือหวาและมีประสิทธิภาพด้วยนี่คือสิ่งที่เราต้องการได้เห็นจากดีอาร์ส คนหนึ่งที่ครึ่งแรกตกลงไปก็คือโดมินิกโซโบสไลจริงๆโซโบสไลนี่ตกมาหลายเกมแล้วนะตั้งแต่หายเจ็บกลับมายังไม่ดีเท่าเดิมเหมือนกับเป็นผู้โดยสารนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยเขายกระดับได้ดีขึ้น วาตารุเอนโด ตัดเกมได้ดีแต่วันนี้ด้วยการที่เจอฟุตบอลที่ไบรตันเนี่ยพอเวลาออกเนี่ยไบรตันจะทิ่มขวาของลิเวอร์พูลแล้วก็เล่นกว้างพอกว้างปุ๊บวาตารุเอนโด cover หลายๆจังหวะมีปัญหานะครับเพราะว่า มันใช้กำลังเยอะกว่าจะถึงเป้าหมายอะนะครับกว่าจะถึงเป้าหมายแต่ก็ยังคง คุมพื้นที่ได้ดีแต่คนหนึ่งที่วันนี้ต้องยกให้เลยครับก็คืออเล็กซิสแมคลิสเตอร์นะครับ คือ แมคลิสเตอร์นี่เก่งมาก <laughs> ผมไม่รู้จะพูดคำไหนในการเล่นมิดฟิลด์ถ้าใครเล่น ใครดูฟุตบอลแล้วดูที่การเคลื่อนตรงมิดฟิลด์เนี่ยวันนี้แมคลิสเตอร์เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่แมคลิสเตอร์เคลื่อนตัวได้สมบูรณ์แบบมากนะครับแล้วก็ ค่อนข้างนิ่งแล้วก็เยือกเย็น คือพูดง่ายๆเลยวันนี้แกมาครบทั้ง stamina นะครับทั้ง vision แล้วก็การ pass ball มันครบเลยสำหรับตรงนี้นะก็คือ จริงๆแล้วเล่นมีมาตรฐานมาโดยตลอดคือจะตกไปช่วงหนึ่งก็คือช่วงเดือนธันวาสำหรับแม็กลิสเตอร์นะครับตอนนี้กลับมา7 assist กับอีก5ประตูนะฮะไม่โอเคใช่ไหมฮะ เดี๋ยวไม่หมดเห็นมองอยู่นะฮะเมื่อวันนี้พูดจนไม่หมดเลยฮะเพราะไลฟ์ไป3ชั่วโมงกว่าบ้าไปแล้วนะฮะแฟนรายการก็คือพี่ก๊อฟโทรมาจากนี่ให้เลย โทรมาจากกาญจนบุรีนะฮะบอกอันนี้มาพอแกโทรมาปุ๊บผมมองเข้าไปตรงกลางปุ๊บเนี่ยผมเห็นเลยปุ๊บอะนะฮะ ไม่ขาดนี่หว่า <laughs> เกือบไปนะ ดีนะนิดเดียวแกแบบไวมากอะโทรมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยข้อความหลังบ้านเนี่ยเต็มเลยนะขอบคุณหลายท่านเลยนะฮะ แล้วก็ข้อหนึ่งนะครับก็คือว่า ท่านเห็นไหมว่า ทำไมมันมีอยู่จังหวะหนึ่งผู้ตัดสินเนี่ยเขาถึงได้ไปเอาลูกฟุตบอลออกจากหลังประตู วันนี้เนี่ยผู้บรรยายที่ต่างประเทศเพราะว่าเราผมดูซาวต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับไม่ ได้บอกเรื่องนี้คือจริงๆแล้วมันมีเหตุผลก็คือว่า ลูกฟุตบอลทุกลูกเนี่ยจะมีการฝังชิปนะครับแล้วก็ ใช้ร่วมกับ เทคโนโลยี goal line ซึ่งจะกระเด้งขึ้นมาหาผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นการที่มีลูกฟุตบอลอีกลูกหนึ่งอยู่หลังประตู มันจะรบกวน การทำงานของลูกฟุตบอลหลัก แล้วลูกฟุตบอลจะต้องออกมาจากรัศมีตรงนั้นนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย เด็กเก็บบอลไม่ได้ ไปจัดการตรงนั้นไม่ได้ไปเคลื่อนมาเพราะว่าเขาคงจะเห็นว่าลูกบอลเนี่ยมัน complete แล้วนะครับมันจอดอยู่ตรงนั้นแต่จริงๆแล้วโดยกติกาไม่มีแต่เป็นสิ่งที่ คนที่ทำฟุตบอล ผู้ตัดสินและนักฟุตบอลต้องรู้นะครับเอาไว้ตรงนั้นไม่ได้เพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ ที่เรียกว่าอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแล้วมัน เกิดสัญญาณมันไม่ดังแล้วจะเสียผลประโยชน์อันนี้ถือว่า เดวิดคูดเนี่ยก็ล้างความผิดได้พอสมควรเพราะว่าแหมวันนี้แกเปรี้ยวเลยเหลือเกินนะครับก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เก็บอันนี้มาฝากกัน ข้อหนึ่ง คอนอร์แบดลีย์ คือวันนี้นะถ้าเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยคงจะโดนถล่มแหลก ตั้งแต่ประตูแรกที่ซาร่าเสียมาแล้วมาไหลทางนี้แล้วการโต้กลับมาทางนี้มันมีอยู่2เรื่องด้วยกัน ชัดเจนครับก็คือการ cover ของจาเรลควอนซ่าเนี่ยดี แต่ยังไม่เท่าอิบราฮิมาโกนาเต้นี่คือข้อที่1และก็ไม่เท่าโชเอลมาติปด้วยนะฮะแน่นอนอยู่ละต้องใช้เวลาและข้อที่2เนี่ยการถือกำเนิดวิธีการเล่นของเยอร์เกนคล็อปก็คือการเปิดฉากเกมรุกจากแบ็คขวาเปิดฉากเกมรุกจากแบ็คซ้ายแต่ตอนเนี้ยวิถีทางมันเปลี่ยนไปเพราะว่าแบ็คทั้งสองฝั่งมันเป็นฟูลแบ็คจริงๆแล้วก็อย่างโจโกเมสเป็นฤาษีดัดตนที่ไปเล่นทางนั้นเพราะฉะนั้นการตะบึงเล่นขึ้นไปของคอนอร์แบดลีย์นี่คือการตะบึงแบบฟูลแบ็ค 100% นะครับขึ้นแบบฟูลแบ็คเพราะฉะนั้นพอขึ้นแบบฟูลแบ็คแล้วเนี่ย มันก็ หลุดได้เพราะขึ้นสูงจริงๆเนื่องจากพอขึ้นจากฟูลแบ็กไปแล้วซาร่าก็ต้องแนบเข้าไปแล้วก็เปิดพื้นที่ให้วิ่งนะครับ วิธีแก้ก็คือเหมือนกับแบบนี้เหมือนกับสูตรที่จะต้องเล่นหลัง3แต่เซนเตอร์ขวาเนี่ยต้องอ่านดีแม่น และประสบการณ์นะครับนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ก็นำมาฝากกันตัวเลขครับที่น่าสนใจวันนี้ เยอร์เกนคล็อปตอนนี้ชนะนัดที่300แล้วนะครับในการคุมทีมลิเวอร์พูล เกมนี้เยอร์เกนคล็อปคุมทีมเป็นเกมที่ 480 นะครับ480แล้วก็ป๋าเนี่ยเอาชนะได้ทั้งสิ้น300เกมเสมอ96แล้วก็แพ้84ยิงได้ไปแล้วครับ 1,000 กับ15ประตูในยุคของคล็อปเราได้เฮ 1,015 ประตูผมเชื่อว่าเราท่านที่ดูอยู่ตรงนี้น่าจะ ดูแล้วก็ได้เฮเกินครึ่งนะฮะตอนที่คล็อปทีมคล็อปยิงเนี่ย 1,015 ประตูนะครับ หมายถึงก็ต้องดูถ่ายทอดสดแหละนะครับแล้วก็เสียไป486ประตูนะก็เป็นแบบนี้นะครับถือว่าวันนี้ ทำได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าเราจะเห็นหลายจังหวะที่เหมือนกับยิงทิ้งยิงขว้างไปแล้วก็ช่วงท้ายจริงๆมันน่าจะจบ 3-1 หลายทีแล้วนะครับโดยเฉพาะลูกยิงของซาลาห์มันสวยแล้วนะครับเลือกดีแล้วแต่ว่าถูกเซฟเอาไว้สุดท้ายแล้วก็ยังได้3คะแนน นี่คือหลังเกมที่ได้ชม แล้วก็ผ่านตานะฮะ การถูกรับลึกของลิเวอร์พูล การเล่นเคลื่อนช้าๆอาจจะไม่ถูกใจแต่ได้ผลงานที่ถูกต้องสำหรับเกมนี้ครับ3คะแนนของลิเวอร์พูลก็ลุ้นแชมป์ต่อไปอย่างที่เรียนไว้ครับว่าการเตะมันมีก็คือโปรแกรมบ้าบอคอโป่งตรงนี้นะครับอยู่ๆก็จัดมาให้อเว3นัดติด มันเกินไป นะตอนนี้ถ้ามีโอกาสคุณเล่นในบ้านคุณต้องทุบให้ได้นะครับตอนนี้เล่นในบ้านต้องทุบอย่างเดียวเพราะลิเวอร์พูล away เนี่ยมันมีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีทั้งเอเวอร์ตันซึ่งเป็น2คู่แสบตลอดกาลอยู่แล้วไม่ว่าสถานการณ์อะไรแล้วก็มีทีมที่ยากต่อการคาดเดาฮะอย่างฟูแล่ม กับ เวสต์แฮมเนี่ยเปิดบ้านเตรียมรออยู่เพราะฉะนั้นนี่คือเส้นทางของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับอีก9นัดที่เหลือในฤดูกาลนี้ครับย้ำกันอีกทีว่า9นัดในพรีเมียร์ลีกนี่คือ9นัดสุดท้ายที่เยิร์นคล็อปจะอยู่กับแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูล ก็เสพความสุขตรงนี้นะฮะแล้วก็ ลุ้นความสุขตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะปีหน้าต้องเริ่มต้นใหม่กันนะครับขอบคุณนะครับผม เอาละทีนี้ เดี๋ยวดูคู่เดี๋ยวมาตอบคำถามนะครับคู่ของอาร์เซนอลเดี๋ยวแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับ เมื่อกลางวันเราพูดคุยกันถึงการจัดเปลี่ยนตำแหน่งของแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลแล้วสุดท้ายซิตี้ เราอ่านใจเป๊ปกันแล้วก็ แทบจะตรงตามที่ใจคิดจริงๆนะครับก็คือโฟเดน เดอบรอยซิลวา โรดี้อยู่ตรงกลางอีกคนหนึ่งที่เราเลือกกันอยู่ระหว่างโดกูจะเป็นโดกูไหมหรือว่าจะเป็นฮูเรนอัลบาเรสไหมนะครับสุดท้าย เป๊ปนี่เลือกตัวโฮครับก็คือมาเตโอโควาซิชฮะลงมา <laughs> นะทีนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ กระดานมาเหมือนเดิมทีนี้ข้อหนึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับว่าซิตี้เนี่ยโดยปกติไอ้แผนที่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาแล้วบอกว่าเล่น 4-1-4-1 อ่ะ ไม่ใช่ครับไม่มีทางเลย 4-1-4-1 แบบนี้ ไม่มีแล้วครับไม่มีละ โอเค ถ้าจะขึ้นมาแล้วเป็น 4-1-4-1 แบบนี้ซิตี้คืนนี้ไม่มีแล้วครับเพราะว่ามาเตโอโควาซิชลงมานี่แน่นอนครับคู่โรดี้เดอะบอย และเผลอๆเดอะบอยจะอยู่นี่นี่แหละฮะแบบนี้ฮะ เดอะบรอย มาเตโอโควาซิชแล้วก็โรดี้นะครับข้างบนนี่เล่นไปเลยฮะแบร์นาโดแล้วก็โฟเดนสังเกตที่ส่งมาเป็นพวกตีนตะขอทั้งนั้นเพื่อมาครองบอลแล้วโฮสู้อาร์เซนอลนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับกองหลังอย่างที่เราคาดกันไว้เลยเมื่อกลางวันนะครับประตูออเตก้านะครับกองหลังขยับอาคันจีมาดีอาร์สขยับมาอาเก้ขยับมาแล้วก็กวาดิโอใส่ป๊อกอย่างที่บอกเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตำแหน่งมันเป็นอย่างนี้ ก็คือคลายวอลเกอร์ถูกไหมครับคลายวอลเกอร์ มานูเอลคันจี ลูเบนดิอาสแล้วก็ นาธานอาเก้ พอตัวนี้ไม่อยู่1ตัวเพราะเจ็บเลื่อนมันมาให้หมด เลื่อนมันมาแหม่ยุ่งดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ลง ส่วนอาร์เซนอลเองวันนี้ 4-3-3 มาแบบ บอกกันเลยว่าจะเล่นแบบนี้นะครับ 4-3-3 ของอาร์เซนอล ผู้รักษาประตูคือรายานะครับกองหลังตามสูตรครับไวท์นะครับซาลิบากาเบรียลมากันเยสแล้วก็ ควีวิออ คู่ตรงนี้สำคัญครับจอร์ดินโยจะปักตรงนี้เดคแคนไรท์จะเคลื่อนปาดให้ก่อน แล้วก็ โอเดกาดอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้ซิตี้กำลังจะใช้ตรงนี้ลุมกินนะฮะ แล้วก็ข้างบนวันนี้ผ่านความฟิตมานะฮะโอ้โหเป็นซาก้าเป็นเชซุสแล้วก็เป็น ฮาวเวตนะครับในเกมลุกวันนี้ก็ถือว่า มาติเนลลี่หาย กาเบรียลมาติเนลลี่หายนะครับ เกมก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ทุกคนไปดูนะครับนี่แหละครับกาเบรียล มาติเนลลี่หายเพราะฉะนั้นจะเป็นเชซุส วิธีเปลี่ยนแน่ เปลี่ยนแน่ผมยังเชื่อเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกลางวันว่าเกมนี้ซิตี้จะไม่แพ้นะครับในบ้านของพวกเขา จะไม่แพ้และมีโอกาสถึงชนะด้วยซ้ำไปนะครับเอาละตอนนี้คู่นี้พร้อมแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะหลายท่านโอ้โหข้อความแน่นมากเลย3แต้มไว้ก่อนถูกต้องครับไอ้ลูกได้เสียก็แล้วแต่นะครับขายาวๆของคอนซ่านี่ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับใช่ครับแต่ว่ายืนผิดตำแหน่งบ่อยเพราะยังเด็กนะครับผิดตำแหน่งค่อนข้างเยอะมันถอยจนถึงหน้าประตูตัวเองเลยนะฮะ <laughs> เห็นด้วยที่วันนี้แม็กก้าเล่นดีในหลายพื้นที่แต่กรรมการตัดสินไม่เป็นใจเป็นอะไรแล้วนะครับ ซาร่าที่บอกซาร่ายิงเปลืองสุดท้ายแล้วซาร่าก็ยิงประตูได้และทำให้ทีมชนะทุกอย่างจบเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยครับที่เราดูบอลแล้วเราได้เห็นไฮไลท์ ว่าอุ๊ย ยิงเข้า ก็ คนนี้ยิงเข้าก็จบในเกมเราไม่รู้หรอกว่ามันยิงพลาดขนาดไหนนะครับแต่นี่เราได้ดูพวกเขามันมีความสุขแล้วครับที่เราชนะได้นะครับชมแบดลี่มากเก๋ากว่าอีกนิดจะเนียนมากนะครับ รูปร่างท่าทางดีแต่ยังเป็นรองเทนอยู่อีกหลายขุมนะฮะแบดลี่คงก็ต้องใช้เวลาแต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่แบดลี่ดีขึ้นก็คือสภาพร่างกายที่เล่นเต็มเวลาได้ที่ผ่านมาเล่นไม่ได้เลยนะครับ แม็กอลิสเตอร์ยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ3แต้มเอาแล้วดวงจะได้นะครับแบดลี่เด่นเกินเด็กใช่คอนซ่าดี ขอแค่ชนะก็พอแล้วครับนะฮะหัวใจจะวายครับจากพี่ ชินลงค์นะครับสวัสดีครับพี่ทิศมาทันไลฟ์สดในรอบหลายเดือนเลยดีใจมากนะช่วงนี้เตะถี่เพสไม่ค่อยไหวนะครับโอ้เป็นเหมือนกันหมดนิวคาสเซิลนี่ก็เจ็บ เต็มไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ซิตี้จะ 4-0 เลยเหรอพี่นันนะครับเลือกได้ขอ สมันเกอร์จากพี่แท่งทอง เป๊ปจัดกลางมันแน่นเลยใช่ครับ พี่วิทูลอะไรยังเหนื่อยทุกนัดยังเหนื่อยทุกนัดครับดูบอลเหนื่อยทุกนัดเหมือนเราเตะเองแหละนะครับ แล้วก็หนาวครับช่วงนี้จ้านะฮะโอ้โหเหรอเปิดแอร์แล้วไงนะครับร้อนจะตาย นะฮะ อันนี้ก็ไล่มาหลังเกมทีมชาติทีไรเนี่ยคือจับตลอดสวัสดีเหนื่อยจนกว่าจะหมดเวลานะฮะโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวทุกท่านไปชมกันต่อเกมกำลังจะซัดกันแล้วครับนี่คือเกมระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลนี่คือหนึ่งในเกมแห่งฤดูกาลเลยพลาดไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามไฮไลท์การแข่งขันของพรีเมียร์ลีกทุกคู่นะครับเดี๋ยวจะรวมมาในคลิปเดียวแล้วก็ คู่นี้ถ้าคึกก็จะแยกให้ถ้าไม่คึกก็ไม่แยกแล้วแต่อารมณ์คนจัดนะฮะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ตามมาต่อที่นี่บีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกสวัสดีครับ200 รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
กล่องสมบัติฟาร์มเฮาส์ปังสุดล้ำค่า
ต้องไม่ให้พวกมันแย่งไปได้ อย่าเข้ามานะ
ดาวตกขอพรอะไรดีนะ เอ๊ะ ทำไมหนูหินอยู่บนนั้นล่ะ ขอเป็นนางเอกในโลกฟาร์มเฮาส์นะคะ
จัดไปเมื่อขายหัวเราะมาอยู่ในโลกสุขสดใหม่สายฟาร์มเฮาส์มันก็จะหอมกรุ่นจากเตาทุกวันไปกันใหญ่อะเดฟาร์มเฮาส์ X ขายหัวเราะพบได้แล้วทุกช่องทางวันนี้
ผมก็เคยคิดว่าน้ำเปล่าไหนๆก็เหมือนกัน จนได้มาลองน้ำดื่มสิงห์ถึงได้รู้ว่า นี่คือน้ำเปล่าที่ไม่ว่างเปล่า เพราะน้ำดื่มสิงห์มีอะไรมากกว่านั้น ไม่ใช่แค่ใสสะอาด แต่ยังมีคุณค่าดีๆ ที่น้ำเปล่าขวดหนึ่งควรมี ดื่มดูจะรู้คำตอบ
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID